ฝากช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT THE SKY ช่อง PEENHUTT THE SKY สวัสดีครับ มาพบกับ channel นะครับ พี่นัท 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 เดอะสกายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นวันที่เราจะแจกบัตรการีน่านะครับ เป็นวันที่สามนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของบัตรรางวัลการีน่าทั้งสามใบนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาโพสต์ลงในช่อง YouTube กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กติกานะครับ รหัสนะครับก็อยู่ ภายในคลิปเหล่านี้นะครับ ก็ดูให้จบๆนะครับ แล้วจะรู้ว่ารหัสบัตรการีน่าทั้ง สิบหก ตัวมีเลขอะไรบ้างครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คนไหนที่ได้แล้วก็ช่วยไปเม้น ใต้คลิปข้างล่างด้วยนะครับว่า ได้แล้วนะครับ คิดว่านะครับวัน อาทิตย์หน้านะครับวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าน่าจะมี ผู้ สนับสนุนของช่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปขอมาดูก่อน ว่าเขามีบัตรการีน่าหรือเปล่า หรือว่าเป็น True Wallet นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับ channel นะครับ พี่นัท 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 เดอะสกายนะครับ ก็คลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย